สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมหมูนะครับผมวันนี้มาแนะนำเลนส์ที่คุณนั้นเหมาะจะเอาไปใช้ทำ vlog ถือถ่ายตัวเองครับ แน่นอนครับ การที่จะถือถ่ายตัวเองนั้น องศาการรับภาพเนี่ยก็ต้องกว้างนิดนึงเพราะว่าจะได้ไม่ต้องยืดแขนให้เมื่อยไปไกลๆนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเลนส์หนึ่งตัว ซึ่งค่อนข้างจะพิเศษพิเศษตรงที่มันเป็นเลนส์ของ APS-C นะ นะครับเซนเซอร์จะเล็กกับ Full Frame แต่ว่าผมหยิบเลนส์ตัวนี้มาใส่ในกล้อง ZV-E วัน กล้อง Full Frame นะครับ ผมกำลังพูดถึง Sony นะครับ สิบ สิบแปด เอฟ สี่ OSS ครับเลนส์ APS-C ซึ่งมีขนาด เล็ก เบา ราคาไม่แพง มีกันสั่นในตัวเลนส์แต่ติดอย่างเดียวเป็นเลนส์ APS-C และคุณเอามาใส่ Full Frame ทำไม ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่า มันดีเกินคาด มันกว้างได้ใจ กันสั่นในเลนส์มันก็มีให้ราคาก็ไม่แพง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยนะครับ ไป อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากมุมมองที่รับได้กว้างที่สุดก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเลนส์เอ่อ Sony สิบ สิบแปด OSS เอฟ สี่ ตลอดช่วงนะครับ เป็นเลนส์ APS-C แต่ว่าผมนำมันมาใส่ในกล้อง Full Frame Sony ZV-E วัน ภาพที่คุณได้เห็นตอนนี้แน่นอนครับ คุณจะเห็น Vignette นะฮะ หรือว่าขอบมืดเต็มเลย แต่ว่า องศาการรับภาพที่ได้นั้นกว้างมากๆ ถามว่ากว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นี่คือหน้าผม และ ตอนนี้นิ้วผมแตะอยู่ที่ หน้าเลนส์เลยครับ หนึ่งฝ่ามือ ดูว่ามันได้กว้างขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ระยะอยู่ที่ สิบมิลลิเมตร สิบ มม นะครับ คุณจะได้กว้างขนาดนี้ แต่ว่าใช้งานจริง ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันจะมีขอบมืดเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณจะเห็นขอบมืดชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ กันสั่นผมใช้ Standard นั่นหมายความว่า มันไม่มีการ crop ใดๆทั้งสิ้น นะ ไม่ crop นะครับผมเพราะว่าใช้กันสั่น Standard แล้วก็เปิดกว้างสุดเลยครับ สิบ มิลเป็นแบบนี้ ทีนี้ ถามว่าเปิด สิบ มิลแต่ว่า คุณ จะเปลี่ยนให้มัน crop เนี่ย ขอบดำจะหายไปไหม เดี๋ยวเรามาลองกันครับ ยังอยู่ที่ สิบ มิลเหมือนเดิมนะครับนะฮะ สิบ มิลเหมือนเดิมกว้าง สิบ มิลแต่ว่าผมเปิดกันสั่นเป็น Active แล้วแหละ มันจะ crop เข้ามานิดนึง คุณก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมว่ามันมีขอบดำอยู่ อันนี้คือยังแก้ไม่หาย กันสั่นเปิด Active crop เข้ามาหน่อยนึง ขอบดำยังไม่หายนะครับ ในระยะ สิบ มิล เดี๋ยวผมจะลองเปิดกันสั่นเป็น Dynamic Active กันสั่นขั้นสุดเลย crop สุดเลยว่า ขอบดำนั้นมันจะหายไหม ลองกันดูครับ ระยะ สิบ มิล ผมยังนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปไหน แต่เปิดกันสั่น Dynamic Active คุณเห็นอะไรบ้างครับ ขอบดำ ขอบดำเริ่มหายไป เฮ้ย มันใช้งานได้นี่ นั่นก็คืออะไรครับ มันตอบโจทย์ใช่ไหมครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะใช้งานกันสั่น Dynamic Active เพื่อถือ Vlog ซึ่งผมมั่นใจแน่นอนว่าระยะความกว้างเนี่ย อย่างเอาแบบตัวกว้างที่สุด มันก็ยังหนักอยู่ ผมเทียบกับอย่าง สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แน่นอนตัวใหญ่กว่าตัวนี้แน่นอนน้ำหนักมากกว่าตัวนี้แน่นอน แล้วก็ด้วยความที่เลนส์มันนูนนะครับ คุณก็ไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ที่หน้าเลนส์ได้ จะต้องซื้อฟิลเตอร์ที่ใส่ท้ายเลนส์โดยเฉพาะอีกราคาประมาณ ห้าหก พัน มันก็จะแพงไปหน้าอีก คุณหนักกว่า คุณยุ่งยากกว่า แล้วก็ได้ไม่กว้างเท่านี้ด้วยนะครับ แต่ยังจะพอมีรำไรอยู่นะ น่าจะเห็นอยู่นะครับ ขอบมืดนิดเดียว แต่ถ้าใช้งานถามว่าใช้งานได้ไหม ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ นี่คือเลนส์ สิบ สิบแปด โอ เอส เอส เอฟ สี่ เป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี นะครับ นำมาใส่ในกล้อง Full Frame เพราะฉะนั้นมันจะมีขอบมืด แต่ว่าเมื่อคุณเปิดโหมด Dynamic Active เข้าเข้ามาแล้วเนี่ย ใช้งานได้เลย เนี่ยดูสิครับ ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือการถ่ายโหมดปกติแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหมุนไปที่ระยะอื่นๆดูนะครับ จะลองหมุนไปที่ระยะอื่นๆดูนะ อันนี้คือ สิบ ก่อน เดี๋ยวขอหมุนนะ อันนี้ สิบสอง สิบสอง มิล อันนี้ สิบสี่ เห็นไหม พอ พอประมาณ สิบ สิบสอง ถึง สิบสี่ อ่ะ คุณไม่เห็นละ จริงๆ เปิด สิบ ก็ได้ครับ คุณไม่เห็น คุณไม่เห็นขอบมืดหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดการสั่น Dynamic Active นะ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วก็ สิบแปด อันนี้คือ สิบแปด ก็คือสุดเลยนะครับ อ่ะ เทียบไปดู สิบ สิบแปด สิบ และ สิบแปด พูดง่ายๆอ่ะ ถ้าคุณเอาเลนส์ตัวนี้มาใช้แล้วคุณเปิดการสั่น Dynamic Active อ่ะ คือมันจะเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์คุณมากๆ และแน่นอน F ไม่ไหลครับ แสงคุณได้เท่าเดิม เอฟ สี่ ตลอดช่วง นี่ สิบแปด นะ และนี่ก็คือ สิบ อ่ะ ลองให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง อ่า ในหมวดของ Cinevlog กันบ้าง Cinevlog เนี่ย ทุกคนเจอปัญหาแน่นอนเหมือนกัน คือมันมีการ crop bar บนล่าง ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณจะต้องใช้เลนส์ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เอ่อ เราไปลองดูว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ เราอยู่ในโหมด Cinevlog นะฮะ ผมยังนั่งอยู่ที่เดิม แต่ว่าเห็นไหมสีมันสวย Cinevlog เนี่ยคือมันจะปรับ Auto White Balance แล้วก็ตอนนี้ผมใช้สี Clean แล้วก็ Ocean อยู่ Clean Ocean สวยเลยไหมนะครับ สวย ผม ผมชอบนะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมหมุนไปที่ สิบ มิล ดูสิ สิบ มิล แล้วเปิดโหมด Dynamic Active Crop สุด มันก็ยัง เดี๋ยวผมจะลองถือแบบสุดแขนให้ดูไหม อ่ะ เนี่ย อ่ะ ถือสุดแขนมันจะกว้างประมาณนี้ คุณก็คิดดูแล้วกันว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้เปิดได้ Dynamic Active ครับ อันนี้เข้ามา เข้ามา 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 อ่ะ หนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือประมาณนี้ อันนี้ ถ้า ถ้าขนาดนี้จะถือ ถือสบายๆ ถือแบบไม่เกร็ง ถือปกติอ่ะ เออ ดูสิ สเปซมันเยอะมากเลยนะ อันนี้คือถือสุดแขน สิบมิล เฮ้ย นี่มันคือแบบว่า มันดีงามมากๆเลยนะ ขออนุญาตตั้ง ตั้งคืนที่เดิมนะครับ นี่คือ สิบ มิล อ่ะ สิบ เดี๋ยวขอหมุนไป สิบแปด มันก็จะแคบประมาณนี้ สิบแปด ก็จะแคบหน่อย แนะนำไม่ใช้ สิบ หรือถ้าไม่อยากให้มันเป็นขอบดำนิดๆ ผมว่าหมุนไปที่ประมาณ เอ่อ ขออนุญาตครับ สิบสอง ก็ยังไหว ก็จะผมว่า สิบสอง ก็พอดี คือ สิบ บางทีมันกว้างไปเนาะ มันเป็นมุมเหมือนแบบว่า Action Cam นิดนึง ถ้าอยากได้ดีๆหน่อยก็ประมาณ สิบสอง โอเค เห็นไหม นี่คือโหมด Cinevlog และการสั่น Dynamic Active Crop สุดเลย มันก็ยังใช้ได้ครับ ที่สำคัญเลนส์ตัวนี้ไม่แพง มากไปกว่านั้นมันมีการสั่นในตัวไง โอ เอส เอส ซึ่งแน่นอนอาจ อาจ อาจจะช่วยไม่ได้เยอะหรอกทาง ทางปฏิบัติ เพราะว่าลองแล้วก็ช่วยได้นะนิดนึงนะครับ มันก็ยังมีตรา โอ เอส เอส เนี่ย <laughs> ตีตราไว้ว่ามันมีการสั่นในตัวเลนส์ด้วยนะ บวกกับการสั่นใน body เออ แล้วก็การสั่น Dynamic Active อ่ะ คุณแทบจะไม่ต้องเอาไฟล์เนี่ย โยนเข้าไปในอย่างเช่น Catalyst Browse อ่ะ เพื่อไปทำแก้การสั่นเลย คือมันเดิน Vlog ได้อ่ะ Cinevlog ครับ กับเลนส์ สิบ สิบแปด โอ เอส เอส เอฟ สี่ เลนส์ เอ พี เอส ซี บนกล้อง ซี วี อี วัน เปิดกันสั่น Dynamic Active สบายๆ หมุนไปที่ สิบ มิลนะครับ ทีนี้มีคำถามว่าถ้าไม่อยากจะเปิดกันสั่น Dynamic Active ล่ะ ถ้าไม่อยากจะเปิดกันสั่น Active ล่ะ อยากจะใช้กันสั่น Standard มันจะต้องใช้ระยะกี่มิลลิเมตรถึงจะลบขอบดำไปได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมปิดกันสั่นทุกอย่าง ซึ่งแน่นอนมันไม่ crop ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวจะขอหมุนไปเรื่อยๆก่อน หมุนเข้าไปแล้วผมจะบอกว่าระยะที่มันค่อนข้างที่จะไม่มีขอบดำเนี่ย มันจะประมาณไหน เผื่อคุณเอาไปถ่ายรูปครับ เผื่อคุณเอาไปถ่ายรูป นี่ผมขอดู นี่ประมาณนี้ เลขที่ออกก็คือ สิบเจ็ด มิล สิบเจ็ด มม ระยะ สิบเอ็ด มม คุณจะใช้งานได้ เรียกได้ว่าอาจจะไม่ก็เห็นขอบมืดแล้วแหละนะครับ อาจจะไม่ก็เห็นขอบมืดแล้วนะ สิบเจ็ด ครับ เพราะว่าแน่นอนบางทีคนที่ใช้งานเลนส์ตัวนี้เขาก็อยากจะเก็บภาพด้วยใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเลนส์ ซึ่งบางทีระยะ สิบ มิลน่ะ ถ้าคุณถ่ายไปนะ แน่นอนน่ะ ถ้าเกิดคนที่รับได้ก็รับได้นะ คือมัน มันจะมีขอบมืดอยู่ รอบๆตัวคุณเลย แต่มันกว้างมาก กว้างแบบกว้างจนไม่รู้จะพูดยังไงอะนะครับคุณ คือมัน สิบ มิล คือมันกว้าง คือ อ่ะ ตอนเนี้ย ผมกับหน้าเลนส์อยู่ห่างกันหนึ่งฝ่ามืออะ มันยังกว้างขนาดนี้เลย คุณคิดดูแล้วกันว่ามันกว้างขนาดไหน แต่ว่ามันจะติดขอบดำ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ crop นะ มันติดแน่นอนครับขอบดำ ซึ่งผมก็แนะนำให้คุณนั้นหมุนเข้าไปหน่อยนึง หมุนเข้าไป ประมาณนี้ผมว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณจะถ่ายรูปนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิล สิบหกถึงสิบเจ็ด มิล ผมว่าใครที่จะเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายรูปด้วยนอกเหนือจากงานวิดีโอฮะ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าข้อควรระวังสำหรับงานวิดีโอเพิ่มเติมก็คือว่า เวลาคุณใส่ เอ็น ดี filter ที่หน้าเลนส์ หน้าเลนส์ตัวนี้ หกสิบสอง มม นะครับ หาซื้อได้ไม่ยาก แต่ว่ากรุณาซื้อแบบที่ขอบมันบางนิดนึง ถ้าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะขอบมันจะยื่นไปข้างหน้า ทำให้เวลาองศาการรับภาพเป็น ultra wide เนี่ย มันจะติดขอบ เอ็น ดี filter ซึ่งมันก็อาจจะให้เกิดขอบดำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครที่ไม่ได้ถ่ายในที่แสงจ้าๆเนี่ย ก็คงไม่ต้องใช้ เอ็น ดี เพราะว่ามันก็โอเคอยู่นะ เอฟ สี่ ถ่ายในที่อย่างเงี้ย indoor หรือว่ามืดๆนะฮะ เอฟ สี่ ไม่ต้องใส่ เอ็น ดี นะครับ คุณเปิด Speed Shutter ไปสัก ห้าสิบ เพราะว่าถ่าย frame rate เอ่อ ยี่สิบห้า ใช่ไหม คูณสอง อันเนี้ยผมว่าก็โอเค สามารถใช้งานได้นะครับผม แต่ว่าใครที่ไปถ่ายในแสงแดดจ้าๆอย่างเงี้ย ยังไง เอ็น ดี ก็ต้องใช้แน่นอนนะครับ เพื่อที่จะคงตัว เอ่อ Speed Shutter เอาไว้นะครับ ให้มันเขาเรียกว่าอะไร balance กับ frame rate ที่คุณใช้ด้วยนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะใส่ เอ็น ดี นะ ก็ต้องเลือกซื้อ เอ็น ดี ที่ขอบมันบางนะครับ หรือว่าคุณอาจจะหมุนเข้าไปมากหน่อย จากที่หมุนไปที่ สิบสอง แล้วขอบมืดจะหาย คุณอาจจะต้องหมุนไปสักประมาณ สิบสี่ อย่างเงี้ยครับผม เพื่อลดอาการขอบมืดนั่นเองนะครับ ชมหน้าตากันอีกรอบนึงแล้วกันว่า เอเจ้า สิบ สิบแปด เนี่ย นะครับ มัน เล็กกระทัดรัดแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเทียบไปกับเจ้าตัว Tamron แล้วกัน ยี่สิบ สี่สิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์นะ มันเป็นตัวที่เบากว่า ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ ของ Sony นะ นะครับ ผมเบากว่า แล้วก็ พกสะดวกแหละ ผมว่าโอเคได้ ค่า เอฟ สองจุดแปด แบบไม่ไหลด้วย work อยู่นะสำหรับตัวนี้ในการทดลองใช้ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย สิบ สิบแปด เนี้ย เหมาะกับการใช้ไป ทำ vlog มากกว่า ข้อเสียถามว่ามีไหมมีครับ ในกรณีที่คุณอยากจะไป โฟกัสใกล้ๆจริงๆอ่ะมันอาจจะทำได้ไม่ใกล้มากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ บางคนถ่าย food ถ่ายอาหารบนโต๊ะ อยากจะจ่อเข้าไปหา detail อ่ะ มันซูมได้ไม่ใกล้มาก แต่ว่าอยู่ในระยะที่ภาพมันค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่ถ้าไปจ่อเหมือนเลนส์ macro มันทำไม่ได้นะครับ อันนี้บอกบอกจุดสังเกตของเลนส์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปถ่ายอาหารแล้วเข้าไปใกล้ๆ ใกล้มากไม่ได้ อย่างมากถ้าเกิดว่าผมให้ให้ผมกะนะ มันจะประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบเซน ยี่สิบเซนจากหน้าเลนส์นะ จากหน้าเลนส์นะ ไม่ใช่จากระนาบเซนเซอร์นะ ปกติเขาจะวัดจากระนาบเซนเซอร์ใช่ไหม อันนี้ผมกะให้จากหน้าเลนส์มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน เข้าใกล้ได้มากแค่นั้นนะสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปถ่ายแบบใกล้ๆจริงๆครับผมแนะนำเลนส์ตัวอื่นแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ข้อจำกัดมันจะไม่มีนะ มีนะเลนส์ตัวนี้เรื่องของการเจาะเข้าไปใกล้ๆมันทำไม่ได้ นอกเหนือจากนั้นดีหมด ใช้งานได้ดีหมดทุกอย่าง เพราะว่าเป็นเลนส์ค่ายของ Sony ด้วยนะ แต่ว่าเป็นเลนส์ในระดับของเซนเซอร์ APS-C นะครับ เมื่อมาใช้ของเมื่อมาใส่ใน Full Frame เนี่ยนะฮะ มันก็จะติดขอบมืดนิดนึง แต่ว่าเนี่ยอย่างที่คุณได้เห็น อย่างที่ผมได้ลองไปก็คือมันใช้งานได้ ก่อนจากกันไปก็ฝากด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องกันด้วยนะครับ หรือชื่นชอบกดแชร์ออกไปก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ